จ๊ะเอ๋ เจอเจ้าของทางแล้วครับ เอาไงดีเรา โอ้ <laughs> ไปไม่เป็นครับ ขออภัย ถอยก่อนครับ โอ้ กลัวกระจกหักนะ เมื่อวานหักไปหนึ่งใบ เจอเจ้าของพื้นที่ครับ ไปยังไงล่ะทีนี้ โอ้ ถอยก่อน ถอยก่อน เขาเป็นคนทำทางครับ เราก็มาสร้างตามหลังเขา ถือว่า เป็นผู้บุกเบิกนะครับ เราทำถนนตามร่องของควายเดินแต่ก่อนนะครับ เป็นร่องน้ำ เอาไงดี โอ้ ไปไม่เป็นแล้ว จะตกห้วยแล้วนี่ โอ้ ไหนทางอยู่ไหน โอ้ ไปไม่เป็น เดี๋ยวเด้อพ่อใหญ่ โอ้ ลูกสาวสวยครับผม หลบให้ก่อน <laughs> ครับผม ครับผม <laughs> โอเคเลย ใจเย็นลูกพี่ โอเค โอเค นี่ครับ โอ้